รีวิวชุดเครื่องเสียง Honda CR-V แบรนด์แท้แบรนด์ดัง เสียงเพราะๆหวานๆ ฟังชัดครบทุกมิติ ไปชมกันเลยครับ
สนุกสุดมันสุนทรีไปทุกการเดินทางกับจอ Android สเปคเทพๆจากดีคาและเซตนี้ฟังเพราะฟังสนุกฟังเพลินๆไปกับลำโพง Focal แยกชิ้น 6 นิ้ว ASE เสียงร้องสดชัดเวทีกว้างรายละเอียดครบเครื่อง เพิ่มคุณภาพเสียงด้วยแผ่น damp Mercury ช่วยลดเสียงสะท้อน ลดการสั่นของประตูและเสียงรบกวนลำโพงคู่หลังใช้เป็นลำโพงแกนร่วม Focal ACX 165 เพิ่มเสียงเพราะๆหวานๆให้กับผู้โดยสารด้านหลัง เสียงร้องสดชัดรายละเอียดดนตรีครบ เพิ่มความสมบูรณ์ของเสียงด้วยย่านความถี่ต่ำ Sub Box Blaupunkt 180A จากเยอรมัน ติดตั้งไว้ตำแหน่งด้านหน้ารถ เป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดเพื่อให้ได้เบส up front และเสียงเบสนุ่มลึกกลมกลืนไปกับย่านความถี่ mid-range เสียงกลางและเสียงสูงได้อย่างลงตัว ส่วนจอด้านหน้าเป็นดีคาสเปคเทพด้วย CPU Super Octa Core จอ LED มาพร้อมกับระบบเสียง DSP ให้รายละเอียดเสียงแบบ High End ตอบโจทย์ทุกย่านความถี่ เพิ่มความสนุกไปกับจอ Android อัจฉริยะ ที่สามารถเล่น Netflix YouTube และแอปพลิเคชันจาก Play Store ได้ สามารถเชื่อมต่อ External Hard Disk ดูหนังฟังเพลงด้วยความจุมากกว่า1เทราไบต์
หากท่านใดสนใจก็สามารถทัก inbox เข้ามาสอบถามที่ MarvinMax Audio จังหวัดขอนแก่นได้เลยนะครับ